เจอกันอีกแล้วค่ะ ช่องส้มเช้ง3cha นะคะ วันนี้คือ EP ตลกแดกค่ะ วันนี้เรามาแดกกันแบบบ้านๆไม่รู้สึกแปลกป่ะหรอลูกปกติ
ทำไมหนูต้องตามใจแม่
คือ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย
นุ่งผ้าถุงเรามาต่างจังหวัดอะเรามาสุพรรณบุรีเราก็ต้องนุ่งผ้าถุง
เพราะอะไร
ผ้าถุงมันต้องเป็นผ้าถุงแบบผ้าถุงยายหรือเปล่าไม่ใช่ผ้าถุงแบบนี้
ก็แหมผ้าถุงก็แอปนิดนึงไงเป็นสาวไง
รู้สึกเหมือนเป็นนางเงือก
เออใช่มันเป็นหางนางเงือกอะ
ว้าย
สวยแต่คงไม่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ตลกแดกวันนี้เราพามาหานักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง ซึ่งแม่ชอบเพลงเขามาก ล่าสุดนี้ที่แม่ร้องอยู่บ่อยและแม่ฮัมอยู่ตลอดคือเพลง
ข้ามันลูกทุ่ง
ข้ามันลูกทุ่ง
ข้านอนมุงสีหูข้าเ
เอ็งลงกู
ควายเอ็นกายและสิ้นลำเค็น
ฮือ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  มันคือเพลงกูมันลูกทุ่ง เกิดมาหน้าตาอย่างนี้ กูอาจจะดูไม่ดี
แต่กูมีมอไซค์
ใช่ มอเตอร์ไซค์ขับแวะอีบ้า วันนี้เรามาตามหาบ้านอัมพรแหวนเพชร
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาส่ง location มาให้แล้ว
เจอแล้ว
ก็ใช่ไง เราก็ขับวนกันอยู่ไงแม่ชอบมากเลยมาต่างจังหวัดชอบมากแม่ชอบ เราจะพาคุณมาพบกับวิถีคนต่างจังหวัด อยู่ได้ไหมถ้าหากว่าบ้านคุณไม่มีไฟฟ้า บ้านคุณไม่มีแก๊สใช้
ไม่ได้
คือถ้าสมมติว่า
ไม่เคยอยู่มาก่อน
เราเคยอยู่แบบนี้มันก็จะอยู่ได้แต่ถ้าสมมติว่าอย่างหนูกับน้องไม่เคยอยู่หรอกไม่มีไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
ไปคุยกับอัมพรดีกว่าอัมพรแหวนเพชร เขาอยู่ในครัวลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ส้ม
ว้าว
โอ้โหกำลังตำเครื่องแกงอยู่เลย
เครื่องแกง อันนี้แกงอะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้จะแกงส้มเป็นแกงหน่อส้ม
แกงหน่อส้ม
แกงหน่อส้มใช่ค่ะ
ส้มมีหน่อหน่อ
ยังไม่ได้ปอกมะละกอเลยเดี๋ยวต้องให้สาวๆเขาปอกแล้วก็สับด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ปอกเป็นไหมลูก
เป็นค่ะ
อ้าวเป็นหาที่ปอกที่ปอก
นี่เห็นไหมเห็นไหม อ่า
แต่นิ้วมันแผลอยู่อ่ะ
ที่ปอก
น่าน
อ้าวมันเป็นข้ออ้างของคนขี้เกียจหรือเปล่าลูก
อย่างนั้นตำ อย่างนั้นต้องตำเครื่องแกงแล้วแหละอย่างเงี้ย
อ๋อดี
ช่วยกันช่วยกัน
นี่แม่จะบอกเลยนะ ต้องตำให้ละเอียดไม่งั้นไม่ให้มีผัวนะ
น่านเห็นไหมแม่
เธอหาผัวที่ทำอาหารเป็นสิ
เออ กูก็โง่ซะตั้งนานโอ้เอ้ยกลัวลูกหาผัวไม่ได้
การทำพริกแกงคือการต้องไปซื้อมาตลอดไม่คิดว่าต้องมาตามเองเลย
ใช่คิดว่าการทำพริกแกงคือการเดินไปตลาด
ไม่เคยเห็นใครตำพริกแกงเอง
โหลูกกู ทั้งชีวิตเนี่ยอีแม่เนี่ยโขกมาตลอดเลยลูกกูไม่เคยเห็นเลย
หนูเห็นบอกแม่บอกเย่ไปตลาดบางใหญ่อะร้านนั้นอร่อย
ซื้อพริกแกงเนี่ย
ใช่
เอามาเป็นหัวเชื้อ เพราะหัวเชื้อเขาอร่อย
พริกแกงเต็มตู้เย็น
แกงหน่อส้มคือแกงส้ม
แกงใช่ค่ะเขาจะเอาหน่อเนี่ยไป
เขาใส่กะปิด้วย
ใช่ป่ะเดินเข้ามาได้กินกะปิ
ดอง ให้มันมีรสเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
หน่อคือหน่ออะไร
อาชิมพี่
ก็หน่อไม้ทั่วๆไปนี่แหละค่ะแล้วก็มาสับให้มันเป็น
อ๋อ แกงส้มใส่หน่อไม้ ถ้าเป็นภาคกลาง อันนี้คือบ้านเกิดเลย
บ้านเกิดเลยค่ะพี่ส้ม
ลูกจ๋า แม่เป็นห่วงตาหนูนะลูก พกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพริกกระเด็นใส่
กลัวสากไม่หนูกลัวสากแบบปักเข้าหน้ามากกว่า
จริงๆ ถ้าลูกจะตำได้ง่ายกว่านี้ ลูกต้องลุกยืนลูก
ยืน
ตอนเด็กๆอะก็อยู่ที่นี่ค่ะพี่ส้มเพราะว่าเราทำงานเราก็เลยไม่ได้อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ที่นี่ สะดวกเนาะไปอยู่กรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ ก็ไปทำงานมันก็ต้องจะไปจะมามันก็ลำบากค่ะ เวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยต้องไปอยู่ที่
ละเอียดแล้วมั้งนะ
ได้แล้วลูก
นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปจะมามีงงมีงาน
นี่อย่าพูดอย่างนี้บ่อยนะลูกเขาแซวอยู่แม่ชอบพูดเลยที่แบบว่าคนแก่เขาคุยกันน่ะ
อ๋อแก่ก็คุยกัน
คนกงคนแก่
อ่ายังยัง
เกดเข้ามาเป็นนักร้องเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็ตอนนั้นประกวดร้องเพลงเมื่อปี 2538
อย่างนี้ดีกว่ากี่ปี เป็นนักร้องประกวดด้วยอุ้ยเราเจอแต่นักร้องประกวดเนาะ
ยังไม่เกิดเลย
ไม่เกิดเลย
แต่ว่ามันไม่ได้ประกวดแบบว่าล่ารางวัลอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ส้ม
ชอบร้องเพลง
สมัยนั้นก็คือตั้งแต่เด็กอะเราชอบร้องเพลงอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็คือสมัยที่ว่าเรียนป.5 ป.6 อะไรเงี้ยก็ประกวดตามโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ชนะเลิศกับเขานะคือตกรอบอะไร
โรงเรียน
ได้แล้วเหรอมันดิบ
เงี้ยค่ะ
แล้วไปอยู่
เออ
ไม่ใช่เหรอ
ชัวร์ได้ไงอ่ะ
คือเหมือนว่าเขาจัดประกวดต้องเอาเพลงพี่สุเท่านั้น
มันหนึบอะ
อ๋อ
ใช่ก็เราก็เลยแบบ
ชนะ
ชนะ <laughs> ไม่รู้ชนะได้ยังไงพอตอนนั้นชนะเลิศได้รางวัลที่หนึ่งก็คือบริษัทชัวร์เขาก็เรียกเข้าไปเซ็นสัญญาอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ชัวร์ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
แม่ชวนคุยจนเขาไม่
25
25
ได้ทำกับข้าวละ
เบญจเพสเบญจเพส
กำลังดี
เออแม่
พอดี
กำลังดี
เมื่อไหร่หนูจะได้กินแกงส้ม
หนูแม่อยากรู้ว่าลูกโอ้ยนักร้องในดวงใจไอ้จะต้มอะไรอยู่นั้นอะ
อันนี้เลยค่ะหน่อส้มหน่อส้ม
หน่อส้มพี่น้องกี่คนอะ
มีพี่น้องทั้งหมด4คนตอนนี้เหลือ3แล้วค่ะเพราะว่าพี่ชายเสียแล้ว
เกดเป็นคนที่
คนเล็กค่ะคนเล็ก
คนเล็กแล้วจับพลัดจับผลูจากนักร้องประกวดแล้วไปเป็นนักร้องอยู่ชัวริโอแบบดังขนาดนั้นน่ะ feedback คนแถวนี้เป็นไงบ้าง
ก็โอ้โหสมัยนู้นถ้าพูดย้อนไปสมัยนู้นเนาะก็จะมีแบบโอ้โหแถวบ้านเนี่ยเขาก็เหมือนดีใจเนาะที่เราลูกหลานได้เป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยเวลามาเล่นแถวบ้านเขาก็ตามขึ้นแบบขึ้นรถกระบะกันไปอะไรกันไปใช่ค่ะ
โอ้ใช่ เออเหมากันไปเนาะหรือไม่ก็เรียรายค่าน้ำมัน
ใช่ค่ะพี่ส้มไปโอ้โหแบบเราเห็นเราก็ดีใจเนาะเพราะว่าแบบ
ไปเชียร์กันเนาะ
เปิดแล้ว
ญาติพี่น้องอะไรแถวบ้านเขาก็ไปให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ย
มันเงา สีเหลือง
อืม
เปิด
ไปคล้องพวงมาลงมาลัยให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ส้ม
เนี่ยดูดิ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะก็เป็นความภูมิใจของคนละแวกเนาะละแวกนี้เนาะผ่านมาจากตรงนั้นที่เป็นอัมพรแหวนเพชรถึงตรงนี้กี่ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้โหตั้งแต่ปี38นับสิลูกเท่าไหร่
38ตอนนี้
65
26
อ่า
6 5 27 ปีจากวันนั้นถึงวันนี้ต้องบอกว่ารู้จักอัมพรแหวนเพชรเป็นนักร้องร้องเพลงช้าเพลงหวานมาตลอดเลย
27
ร้องเพลงช้าตลอด
ไม่ร้องเพลงโจ๊ะเพลงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็มีนะพี่ส้มมี
มีแต่เห็นว่าแบบเป็นรวม 3-4 คนอะไรแบบนั้นอะ
<laughs> ก็มีอัลบั้มเร็วๆก็นั่นแหละชัวร์ช่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแค่นั้นเองแค่นั้นแต่ถ้าส่วนตัวเลย
ค่ะแล้วแต่ว่าอัลบั้ม ส่วนตัวก็มีนะแต่ว่ามันไม่ถึงกับแบบว่าเป็นเพลงที่โด่งดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีไว้ในอัลบั้ม
อ๋อ เพราะว่าคนก็จะติดอัมพรแหวนเพชรก็จะเป็นแบบผู้หญิงหวานๆนิ่งๆเงียบๆไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยไม่มีแฟน
ค่ะ ค่ะ แต่มีลูกค่ะมีลูก
ไม่มีแฟน
มีลูก
นี่กำลังเถียงกันอยู่นะแม่งงมากอยู่ๆเขามีลูกและลูกเขาอะเป็นแฟนคลับแม่เป็นแฟนคลับตั้งแต่เรียนหนังสือตอนนี้เรียนจบแล้วโผล่หน้าหน่อยได้ไหม
มาหาพี่ส้มหน่อยเร็ว
มาแอบตรงนี้
นี่
น้องเบลจำได้ใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะได้
ค่ะ
จำได้เบลเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเป็น FC เป็นแฟนคลับนะเป็นแฟนคลับ
พูดถึงพี่ส้มตลอดเลยแล้วก็มีรูปมีอะไรที่ไปร่วมงานกับพี่ส้มนะเขาจะเก็บไว้หมด
อุ๊ย ใช่ทำไมรับเด็กคนนี้เป็นลูกเพราะอะไรอะ
คือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเขา คือประวัติเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ดีมากเด็กดีมากรักเรียนไม่ชอบเที่ยวไม่เกเรอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่ส้มแล้วมันน่าสงสารนะเห็น
เด็กดีใช่เด็ก ใช่ใช่ พูดเหมือนตัวอะไรไม่รู้มันน่าสงสาร
น่าสงสาร คือชีวิตน่าสงสารนะไม่มีแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะพอได้มาอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ผูกพันแล้วก็รักกันจริง
เออ ไม่มีแม่ใช่ เขามาเติมเต็มในสิ่งที่เราไม่มี
แล้วเด็กอย่างเราใครจะรับไปเลี้ยง
ใช่ค่ะพี่ส้ม
ฝ่ายเบลก็คือนี่มาเป็นคุณแม่มาเติมเต็มในสิ่งที่เบลขาดเช่นกันเปล่า
เมื่อกี้พี่เกดพูดว่าอะไรนะรับพี่เบลมาเลี้ยงเพราะว่าพี่เบลอ่ะเป็นเด็ก
ค่ะ
ไม่เที่ยว
ที่เรียนไม่เที่ยวกูเลยหันหน้ามาคุยกับน้องแล้วเด็กอย่างเราแม่งใครจะรับเลี้ยงวะ
ชอบวิถีที่นี่อ่ะวันนั้นดู TikTok อ่ะคุณมาก่อไฟเตาก่อไฟฟืนหุงข้าวมาเดี๋ยวเราแกงกัน เอาใบตองใบเดียวพอเราจะตำส้มตำใส่ถาดแล้วเอาใบตองรอง
ค่ะ
จริงๆตามสายถาดเฉยๆก็มีค่าเท่ากันเหมือนกันเลย
ไม่ใช่บรรยากาศมันต้องแหมต้นไม้ใบหญ้าลูกจ๋า
ไม่ถ้ากินธรรมดามันจะไม่อร่อยไง
ไม่อร่อยจริง
ต้องกินแบบนี้มันถึงจะอร่อย
เผ็ดไหม
เอากลางๆแล้วกัน
เกดรู้ไหมว่าบ้านนี้กินกันโหดมากอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้บรรยากาศแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
มานี่เรามีความสุขอะ
นี่เลยบรรยากาศเกิดมาหน้าตาอย่างนี้กูอาจจะดูใช่นี่
ตรงนี้ที่ถ่าย MV ใช่ไหม ตอนนี้ยังอยู่ชัวร์ไหม
ตอนนี้อิสระค่ะอิสระ
อิสระไม่ได้อยู่ชัวร์มากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้วค่ะหลายคือลูกทุ่ง
กูคือลูกทุ่งตอนนี้
กูคือลูกทุ่ง
เท่าไหร่แล้วยอดวิว
โอ้โหอย่าให้พูดเลย80,000 วิว
ติดชาร์ต FM
95 อยู่
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้3 สัปดาห์แล้วค่ะพี่ส้มใช่ค่ะ
3สัปดาห์แล้วอะต้องบอกว่าเป็นเพลงแรกที่อัมพรออกมารู้สึกจะวันแรกเลยที่ส่งมาให้นะพี่เปิดจุกอกมากฟังแล้วแบบน้ำตาจะไหลอะ
ค่ะ
นี่เออใช่ใช่ใช่เขาเรียกหนูขึ้นไปพี่หยกพี่หยกมาฟังเพลงนี้เลยลูกแม่ฟังแล้วแม่จะร้องไห้
คือรากเหง้าของความเป็นลูกทุ่งเกิดมากูก็ร้องเพลงไทยพอได้ยินเสียงกองยาวลำมนาเสียงระนาดกูก็แบบนี้เลยอยู่ไม่ได้มันต้องขึ้นแบบนี้คือมันเหมือนตัวแม่เลยอะและแม่คิดว่าถ้าเป็นวัยนี้มันจะโดนกับหลายๆคนมากโดยเฉพาะคนที่เข้ามาอยู่กรุงเทพถีบตัวเองอยากเป็นนักร้องอยากมีหน้าที่อยากมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้เนาะเป็นความฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
ค่ะ แล้วอยากจะบอกว่าตอนที่พี่ส้มบอกว่าอยากจะร้องไห้พอฟังเพลงนี้ขนลุกมากเลยแล้วก็ดีใจที่พี่ส้มชอบเพลงนี้
ชอบมากพี่ฟังวันนั้นนะไม่ต่ำกว่า20รอบยิ่งฟังยิ่งแบบเพลงอะไรวะใครแต่งวะทำไมมันแบบมันโดนใจขนาดนี้อันนี้ก็แต่งมาคือแบบว่าได้ใจคนต่างจังหวัดมากเอาที่ได้ใจอีส้มมากเลยอะเอาจริงๆ
นี่คิดว่าจะอร่อยไหมส้มตำครั้งนี้
ปุ๊
แม่อร่อย
ฮะ
เอ้ยอย่าลืมนะวันนั้นแม่ตามอร่อยนะ
เป็นบางวันแม่ชอบเถียงอ่ะบอกแม่ว่าเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้วอ่ะ
นั่น
ใช่ใช่
ทุกคนลูกฉันบอกว่าแม่ชอบเถียง
ไม่ อย่าบูลลี่แม่สิแม่
แม่ขี้เถียงอ่ะ
อร่อยแล้วค่ะแม่แล้วทีนี้แม่ก็แบบไม่ได้มันต้องเปรี้ยวอีกแล้วพอเปรี้ยวอีกไม่อร่อยละ
อันนี้เรียกอะไร
อะไร
ตะลิงปิง
ใช่เปรี้ยวมากเลย
ถูกต้อง
ผม
ยื้อ
ไม่เอา
เปรี้ยวเข็ดฟันเลยหนูอ่อนนิดเดียวนิดเดียวนี่แต่ลิ้นแต่ลิ้น
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหนูรู้หนูรู้หนูรู้ว่ามันนี่
เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
ตะลิงปิง
ตะลิงปิงอ่ะ
ตะลิงปิงก็ต้อง
ไม่ใช่มะระ
เมื่อกี้มึงพูดตะลิงปิงกูเลยกัดให้ดูนี่ไงกูขมมากเลยขี้นกขมยันโคนลิ้น
คุ้มเออ
เออ
เนี่ยเก็บกระถินตรงนี้มาหน่อยอันนี้จะตำกุ้งสด
เอาลืมเอาปลาร้าเป็นตัวมาเนาะ
ลูกชอบมากแล้วแบบมากินปลาร้ามันฉีกปลาร้าด้วย
อืมอุ้ยน้องหยกกินเป็นเหรอ
ยังบอกตายแล้ว โอ้โห
ไอ้ที่ฉีกเป็นตัวๆนะ
ใช่
โอ้โห
อืม
พี่เกดนี่ก็นุ่มนิ่มแนวพี่ฝน
ใช่ พี่ฝนถูก
อ่ะ อุ้ยแต่พี่ฝนเขาจะเป็นคนฮากว่านี้นะ
ฝนเป็นคนนิ่มแต่ฝนมีมุก
ดูสิสีสันน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้โห
แซ่บไหมแซ่บไหม
คิม
อืม
ไม่เอา
เราไม่ได้ตัดน้ำตาลเลยเนาะ
อร่อย
เอาน้ำปลาร้าหน่อยไหม
ใส่ปลาร้าอีกไหม
นิดนึง
นิดนึงเนาะ
นัวนัว
มีอาชีพเสริมไหมนอกจากร้องเพลง
ก็ขายหอยเบรกแตกเอาหอยเราอยู่ไหนอ่ะ
หอยเบรกแตกเป็นไง
โอ้โหไม่เอามากินกับส้มตำเนี่ย
เอามาสิเอามาสิสาธุ
บอกเลยว่าหนูอยากกิน
เออมา
เห็นวางอยู่เมื่อกี้ในบ้าน
คืออะไรคะหอยเบรกแตกกินแล้วหยุดไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
นี่ไง นี่ไงพี่ส้มมันเป็นหอยลายอบกรอบ3รสกินกับส้มตำนี่ยิ่งอร่อยใหญ่เลยเนี่ย
เออใช่เดี๋ยวลอง
กินเลย
ยี่ห้อเห
หนูแกะ
กินเลย
รอคะ
ได้ไหมคะ
ยี่ห้อ
ก็อัมพรแหวนเพชรเลย <laughs> อร่อยมาก
อัมพรแหวนเพชรเลยแล้วไปเอาสูตรมาจากไหน
ก็คือมันมีโรงงานอยู่ที่ สมุทรสาครใช่ไหมสมุทรสงครามพี่สาวเขาทำอยู่
อ๋อทุกคนดูหน้าตาแม่ดิ
ค่ะอุ้ยส้มตำน่าอร่อยมากเลยอ่ะโอ้โหเปิดร้านอ่ะ
เปิดไม่ได้ไม่เสถียร
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs>
เอาถ้วยมา
หอยขายยังไงคะหอย
หอยกระปุกละ250ค่ะพี่ส้ม
สั่งยังไงสั่งที่ไหนได้
สั่งได้เลยที่ Facebook อัมพรแหวนเพชรนะคะ
เข้าไปที่เฟซ อัมพรแหวนเพชร
หรือว่าเพจอัมพรแหวนเพชรเลย
โอเคใครอยากสนับสนุนนะคะแล้วค่าส่งต้องเสียอีกไหมค่าส่งตามจริงเนาะ
ใครอยากซื้อใครอยากชิม ตามจริงค่ะ
ประมาณ30 บาทเนาะมันเยอะมากเลยอะถามจริงจะได้กำไรเหรอเนี่ยกระปุกใหญ่มาก
ใช่เลย 200 กรัมนะคะพี่ส้ม
ก็นั่นสิมันเยอะขนาดนี้จะได้กำไรเหรอเนี่ย
200 กรัม กว่าจะได้กระปุกหนึ่งใช้หอยแบบว่าโอ้โหหลายร้อยตัว
ใช่ตอนนี้คือที่ทำก็คือมีหอยเบรกแตกอย่างเดียว
ค่ะแล้วก็ของก็ช่วยน้องเบลทำสกรีนเสื้อเคสโทรศัพท์หมอนอะไรพวกนี้ด้วยค่ะพี่ส้ม
อ๋อ น้องเบลทำไปให้แต่ว่าใช้โทรศัพท์คนละรุ่นวันนั้นก็เลยไม่
ค่ะ
ได้ฟิล
ได้ใช้
ค่ะ
ได้ฟิล
ไม่ได้ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนเนาะไม่ว่าจะเป็นหอยเบรกแตกเดี๋ยวขอชิมก่อนเนาะก็ติดต่อมาได้ที่เพจอัมพรแหวนเพชรอ้าว
ค่ะ ส้มตำ ได้เลยในเพจอัมพรแหวนเพชรเฟซบุ๊กอัมพรแหวนเพชรได้เลย
มันเป็นสามรสอะ
อันนี้เอาแกงหน่อส้มนะคะเนี่ยแกงหน่อส้มโอ้ยแล้วเราไม่ได้เอาผักมาแก้มเลยใช่ไหมถั่ว
แกงหน่อต้ม นี่ไงกระถิน นี่ไงถั่วพูอยู่ข้างหลังโหมีความสุขมากสนุกมากสนุกสนานมาก
เป็นยังไงกันบ้างสองคนไม่พูดไม่จาเลยคือแกงหน่อส้มเนี่ยเวลาที่บ้านพี่เขา มีงานอย่างเซ่นผีงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะใช้แกงหน่อส้มเนี่ยคือยืนพื้นเป็นประเพณีของที่บ้านว่าจะต้องมีแกงเนี้ยประจำ
งานมงคลต่างๆ คำว่าหน่อคือดองก็คือเหมือนมาเป็นดองกันที่มันจะเพิ่มพูนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนผัดถั่วงอกเหมือนอะไรอย่างเงี้ยความหมายแบบนั้นนะก็จะใช้ในงานมงคลต่างๆและที่ชอบคือใส่หมูสามชั้นไอ้พวกนี้ชอบมากหมูสามชั้น
แต่กินหมูสามชั้นไม่เห็นอ้วนเลยอ่ะ
หนูกินหมูสามชั้นตอนลดน้ำหนัก
ไม่
ใช่ไม่กินแป้ง
ไม่กินแป้ง
อืม
ให้อัมพรฝากผลงานตอนนี้อะไรบ้าง
ก็คือตอนนี้มีเพลงล่าสุดก็คือเพลงกูคือลูกทุ่งซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆอยากจะให้ทุกคนนะคะช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบสานเพลงลูกทุ่งแบบนี้ไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คือเขาจะไม่ใช่ค่ะต่อไปเนี่ยก็คือเพลงลูกทุ่งเนี่ยจะหาฟังยากขึ้น
หายแล้ว ยากเลยโดยเฉพาะลูกทุ่งแท้ๆเนาะไม่มีละ
ค่ะแล้วตอนนี้ก็คือดีใจมากพี่ส้มคือหลายๆคนกลับมาหันมาฟังเพลงลูกทุ่งพอเพลงนี้ออกมาทุกคนแบบว่าเหมือนเราก็มีกำลังใจอะที่ได้ยินหลายๆคนบอกว่าเออเพลงลูกทุ่งต้องกลับมาแน่นอนแล้วทุกคนก็แบบว่าชอบในบทเพลงเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันโดนใจมันถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ มันถูกใจใช่มันหายไปนานมากอะเพลงลูกทุ่งแท้ๆเนาะ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าอย่างที่เกดพูดนั่นแหละว่ามันถูกกลืนกลืนด้วยความสมัยใหม่ที่มันเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็สามารถสนับสนุนได้นะคะเป็นอีกหนึ่งหอยเบรกแตกตัวนี้นะคะอร่อยจริงมันเหมาะมากถ้าเป็นกับแกล้มในความรู้สึกแม่เอ้ยเอาของมาของเรามาของเรามา
นะคะ ค่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของครอบครัวพี่ทำมา8
ค่ะ
ปีละปัวนี่คือสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวกลิ่นเต่าแล้วก็ดำตรงไหนทาตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นข้อศอกต้นคอ
อืม ค่ะ
แก้มก้นหัวเข่านะทาได้เลยอีกตัวก็เป็นกาแฟสุขภาพคนที่เป็นเบาหวานความดันทานได้เลยแต่ว่าอย่าทานเยอะนะเพราะว่ามันเป็นกาแฟช่วยลดน้ำหนักด้วย
อืมดี
แล้วที่ตอนนี้ที่กำลังเปรี้ยงเลยก็คือน้ำมันสกัดเกสรดอกบัวบัวตัวนี้ขายดีมากมาคู่กับยาสีฟันสวรรคโลกมอบให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะพี่ส้มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เกดด้วยนะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะน้องหยก
โอเคปิดคลิปค่ะลูกค้า
ขอบคุณมากที่พามานั่งตรงนี้แทนที่จะอยู่ที่บ้านเมื่อกี้เพราะตรงนี้ดีกว่าเดิม
เย็นมาก
ใช่ใช่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะเรามีแฟนเพจแล้วสามแม่ลูกฝากไปกดติดตามด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะไปกดแฟนเพจให้ด้วยไปกดในเพจให้ด้วยนะคะในนั้นเดี๋ยวเราจะใส่คอนเทนต์นะคะเพิ่มคอนเทนต์สไตล์แบบสามแม่ลูกเราครอบครัวเราว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อแล้วก็จะมีการไปไลฟ์ในนั้นด้วย
ด้วยแล้วก็ฝากรายการใหม่ด้วยนะที่จะเกิดขึ้นนะคะ 1,000 ปันสุขค่ะวันนี้บ๊ายบายขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ